สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ เรามาเรียนวิชาการงานกันค่ะ เรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนกับคุณครูหรือยัง ไปดูซิว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองของนักเรียนนั้น มีงานอะไรที่นักเรียนสามารถทำได้เองบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ เราก็ต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อ 1 นักเรียนจะต้องอธิบายความสำคัญของการช่วยเหลือตนเองได้ ข้อ 2 นักเรียนต้องสามารถวาดภาพและระบายสีอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมาโรงเรียนได้ค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง สังคม และส่วนรวมนั้นหมายถึงอะไรคะ นั่นก็คือเป็นการทำงาน เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์ค่ะ งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อตัวเอง บางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัว และบางอย่างก็มีประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ การทำงานควรทำด้วยความเอาใจใส่ และทำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีและมีคุณภาพค่ะ พร้อมที่จะไปทำงานเพื่อช่วยเหลือตัวเองหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตัวเองนะคะ นี่คือความหมายนะคะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ ที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่น เช่นในภาพ เป็นไงคะ ภาพนี้นักเรียนสามารถที่จะจัดกระเป๋าหรือตารางสอนเองได้ ภาพนี้เป็นไงคะ จัดเก็บที่นอนส่วนตัวของนักเรียนได้ นักเรียนทำหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่ได้ทำก็ลอง ที่จะฝึกทำได้เลยนะคะ ซึ่งกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวม ก็จะต้องมีขั้นตอนการทำงานค่ะ ซึ่งการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เราต้องมีการวางแผนการทำงานค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อวางแผนแล้วเราก็ต้องทำงานตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ และขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เมื่อเราทำตามแผนที่เราวางไว้ก็ต้องมีการประเมินผลการทำงานค่ะ ว่ามีข้อเสียหรือข้อ ปรับปรุงอย่างไรให้งานเรานั้นดีขึ้นค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตัวเอง ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการวางแผนการทำงานค่ะ มาดูซิว่าเราจะทำอย่างไร เขาบอกว่าเป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงานค่ะ หรือกำหนดวิธีการทำงาน และกำหนดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน เรามาดูงานที่เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ จากภาพเป็นยังไงคะ งานอะไรนะ ใช่ค่ะ คือการกวาดบ้านนักเรียนสามารถช่วยเหลือผู้ปกครองได้นะคะ ซึ่งการกวาดบ้านก็ต้องมีการวางแผนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกต้องกำหนดเป้าหมายว่ากวาดบ้านอย่างไรให้สะอาดค่ะ ต่อมาเราก็ต้องกำหนดวิธีว่าเราจะกวาดบ้านด้วยวิธีใด ปกติเวลาเรากวาดบ้านเราจะกวาดจากข้างในไปข้างนอกนะคะ เพื่อให้บ้านนั้นสะอาดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องกำหนดวัสดุอุปกรณ์ในการกวาดบ้านค่ะ ซึ่งวัสดุที่สำคัญในการกวาดบ้านก็คืออะไรคะแม่มดครูไปแล้ว ขี่นั่นคือไม้กวาดค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะต้องมีนี่ค่ะ ที่ตักผงใช่ไหมคะ เราพร้อมหรือยังที่จะไปทำงานที่เราต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองค่ะ มาดูขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือหลังจากที่เราวางแผนการทำงานแล้ว เราก็ต้องทำงานตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ ซึ่งก็คือการปฏิบัติงานโดยวิธีทำงานเนี่ยว่าเราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำงาน ตามที่แผนเราวางไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะ เช่น ลงมือกวาดบ้านให้สะอาดตามวิธีการ และใช้วัสดุอุปกรณ์ตามที่เราวางแผนไว้ที่คุณครูกล่าวไว้ตอนแรกแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญก็จะต้องมีไม้กวาดที่ตักผงค่ะ มาดูนะคะ ขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนแรกเมื่อเราจะกวาดพื้นใช่ไหมคะ เราก็ใช้ไม้กวาด ซึ่งในภาพก็คือไม้กวาดดอกหญ้า ในการกวาดเศษผงต่างๆที่อยู่ในบ้านเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ที่ตักผงค่ะ ตักแล้วก็ทิ้งใส่ลงในถังขยะให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดและเก็บไม้กวาดให้เข้าที่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านง่ายๆ นักเรียนสามารถทำได้ ช่วยผู้ปกครองกันนะคะ เมื่อเราทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีการขั้นที่ 3 คือการประเมินผลการทำงานการทำความสะอาดบ้านของเราค่ะ เพื่อเป็นการตรวจดูผลงานที่ทำไปแล้วว่าสำเร็จตามเป้าหมายไหมเป้าหมายของเราก็คือทำให้บ้านสะอาดใช่ไหมคะ แล้วก็เรามีข้อบกพร่องอย่างไร เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขต่อไปให้บ้านเรานั้นสะอาดเหมือนในภาพนี้เลยค่ะ ต่อไปก็มาดูงานที่นักเรียนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ นั่นก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ มาดูซิว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนมีกระบวนการดังนี้ เห็นไหมคะ ข้อที่ 1 เราจะต้องวางแผนการทำงานก่อนค่ะ เราจะต้องกำหนดเป้าหมายในการเตรียมอุปกรณ์เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ ป้องกันการสูญหายค่ะ แล้วก็สามารถที่จะหยิบใช้งานได้ง่ายและสะดวกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ได้วางแผนการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือกำหนดวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราต้องรวบรวมอุปกรณ์การเรียนของเราทั้งหมดที่กระจัดกระจายมาไว้ที่เดียวกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็แยกประเภทของ อุปกรณ์ที่เรารวบรวมมาแล้ว เช่น อาจจะเป็นเครื่องเขียน สมุดหรือหนังสือ และ 3 เราจะต้องเก็บเครื่องเขียนไว้ในกล่องหรือที่สำหรับเก็บเครื่องเขียนนะคะ สมุดหนังสือก็เก็บไว้ในกระเป๋า โดยจะจัดตามตารางเรียนในแต่ละวันก็คือที่คุณครูบอกแล้วว่าจัดตารางสอนตามที่คุณครูให้ตารางสอนไว้นะคะ หรือเราจะเก็บไว้บนโต๊ะหนังสือของเราก็ได้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบและหาได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อจัดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นขั้นตอนที่ 2 เราก็ต้องมาทำงานตามแผนที่เราจัดเตรียมไว้ก็คือ ต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนของเราที่วางไว้ค่ะ และขั้นตอนที่ 3 เราก็ประเมินผลการทำงานตรวจว่างานสำเร็จตรงเป้าหมายไหม มีข้อบกพร่องอย่างไร เพื่อจะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปค่ะ เมื่อเราเรียนจบกันแล้วนะคะ เราก็ถึงเวลามาทำใบงานที่ 1 กันนะคะ ดูใบงานเลยนะคะ หน้าตาใบงานเป็นแบบนี้ ใบงานที่ 1 เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองคำชี้แจงนะคะคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนบอกวิธีการวางแผนเมื่อนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนวาดภาพนะคะในช่องว่างนะระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนอธิบายให้ชัดเจนประกอบภาพนะคะ สำหรับวันนี้ ครูเก่งก็ไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูให้สวยงามเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ